หลังจากที่เจ้าชายสิทธัตถะได้รับข้าวมัทุปายาสจากนางสุชาดาแล้ว เสวยเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็นั่งคูบัลลังก์ที่ใต้ร่มโพธิ์ใหญ่ บำเพ็ญเพียรทางจิต และในราตรีนั้น องค์สมเด็จพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ได้เกิดขึ้น พระพุทธเจ้าได้บรรลุพระสัมมาสัมโพธิญาณในคืนนั้น พระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้ในคืนวันเพ็ญกลางเดือน 6 และไปแสดงปฐมเทศนาในวันเพ็ญเดือน 8 ในประวัติศาสตร์ก็ไม่ได้กล่าวไว้ว่าในช่วงเวลา 60 วันนี้คือในช่วงเวลากลางเพ็ญเดือน 6 ไปถึงเพ็ญเดือน 8 ไม่ปรากฏว่ามีผู้ใดบ้างที่ได้ถวายอาหารบิณฑบาตแด่พระพุทธเจ้า ซึ่งช่วงเวลา 60 วันนี้ก็น่าจะมีอยู่บ้างที่มีบุคคลมาถวายอาหารกับพระพุทธเจ้า แต่ส่วนใหญ่แล้วพระพุทธเจ้าจะอยู่ในนิโรธสมาบัติเสวยวิมุตติสุข ซึ่งความมหัศจรรย์อยู่ตรงที่ว่ากำลังของสมาธินั้นสามารถที่จะอยู่ได้นานๆ โดยไม่ต้องฉันอาหาร เป็นเวลา 3 วัน 7 วันได้ ความมหัศจรรย์ลำดับที่ 2 เมื่อพระพุทธเจ้าได้เสด็จไปโปรดปัญจวัคคีย์ เมื่อปัญจวัคคีย์เห็นพระพุทธเจ้ามา ปัญจวัคคีย์ก็นัดแนะกันว่า นี่เราอย่าลุกลับพระพุทธเจ้า เราอย่าลุกลับพระพุทธเจ้ากันเลย เพราะว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยก็มีความย่อหย่อนในทางจิตแล้ว หันมาฉันอาหาร หันมากินอาหาร พวกเราอย่าลุกลับเลย แต่เมื่อพระพุทธเจ้ามาที่พำนักของพระปัญจวัคคีย์ทั้งห้า พระปัญจวัคคีย์ทั้งห้าก็ได้ลุกรับพระพุทธเจ้าบ้างก็รับบาตรของพระพุทธเจ้าบ้างก็จัดที่ให้พระพุทธเจ้านั่ง โดยทั้งหมดนั้นได้ลืมคำนัดแนะกันว่าเราจะไม่ลุกรับพระพุทธเจ้าจะไม่ต้อนรับพระพุทธเจ้า แต่เมื่อพระพุทธเจ้ามาถึงที่พำนักของตนเอง ทั้งห้าของปัญจวัคคีย์นั้นก็ได้ลุกรับพระพุทธเจ้าอย่างมหัศจรรย์ ความมหัศจรรย์ลำดับที่ 3 เมื่อพระพุทธเจ้าได้แสดงปฐมเทศนาประกาศอริยมรรคมีองค์ 8 เป็นครั้งแรกของโลก ทำให้ ทั่วทั้งป่าอิสิปตนมฤคทายวันนั้นสะเทือนเลื่อนลั่นแผ่นดินไหวไปเป็นที่น่าอัศจรรย์ใจยิ่งนัก อันนี้คือความมหัศจรรย์ของพระพุทธเจ้าที่ได้เกิดขึ้น เมื่อสาธุชนผู้ที่นับถือพระพุทธศาสนาได้เล็งเห็นความสำคัญความมหัศจรรย์แห่งองค์สมเด็จพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า และน้อมจิตไปทำใจให้เลื่อมใส ทำใจให้เกิดศรัทธาในองค์สมเด็จพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า บุญกุศลก็จะเกิดขึ้นกับบุคคลผู้มีจิตศรัทธาเลื่อมใสในองค์สมเด็จพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า อันนี้ถือว่าเป็นบุญกุศลที่ยิ่งใหญ่ และเมื่อบุคคลคนนั้นได้ทำกาละไปแล้ว หรือได้ละโลกนี้ไปแล้ว ก็จะมีสุคติสวรรค์เป็นที่ไป